คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ปี 64 มาฝากนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะใครเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดแชร์ให้ต้อมด้วยนะ เพื่อนๆคะเราไปดูผลหวยลาวงวดประจำวันที่ 15 ที่ผ่านมาเลยนะคะ เสียดายมากเลยนะคะเพื่อนๆเลขในตารางลาวมีเลข 9 กับเลข 0 นะคะแต่ต้องเจาะไม่เข้าจริงๆเลยนะคะลาวงวดที่ผ่านมา ผลนะคะเพื่อนๆออก 917 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ 09 เนาะ เสียดายมากเลยนะคะเลขในตารางมีเลข 0 แล้วก็เลข 9 นะคะเพื่อนๆแต่ต้อมไม่ได้เจาะออกมาให้เพื่อนๆเลยนะคะงวดนี้หวยลาวเราหลุดนะคะ หลุดค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเลข 7 นะคะต้องให้กันก็ไม่มี 71 นะคะเพื่อนๆมี 70 แล้วก็โดดไป 74 เลยเสียดายมากเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเรา เป็นการเสี่ยงโชคนะคะมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะ เราไปตามกันต่อเลยนะคะสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ปี 64 นะคะเพื่อนๆเลขในตารางลาวนะคะเลขในตารางลาวจะมีเลข 5 นะคะเลข 2 ค่ะ เลข 7 เลข 0 เลข 9 เลข 3 แล้วก็เลข 1 นะคะเพื่อนๆเลขเด่นต้อมจะเอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะเด่นก็คือ 0 กับ 9 นะคะ เพื่อนๆคะเลข 0 จะมี 00 นะคะวันนี้ต้อมชอบเลขเบิ้ลนะคะ 00 01 แล้วก็ 09 นะคะส่วนเลข 9 ก็จะมี 91 92 93 เราตามหวยรัฐบาลไทยนะคะเผื่อจะมา กลับของหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆ 93 เนาะตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 7 ไว้นะคะกันเลข 7 เหมือนเดิมเลย มี 70 นะคะ 71 ค่ะ งวดวันที่ 15 ออก 17 เราก็กันเป็นตัวกลับนะคะ 71 ตัวสุดท้ายก็คือ 75 นะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะต้อมชอบ 13 ค่ะ 22นะคะบอกแล้วว่าต้องชอบเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆ22 50นะคะตัวสุดท้ายก็คือ52ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข0รูดเลข9ค่ะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะซื้อตัวกลับนะคะมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าซื้อตัวกลับยังไง ถ้าเพื่อนๆซื้อ09ก็ต้องซื้อ90ด้วยนะคะไปกลับนะคะเพื่อนๆ กันไว้นะคะกันพลาดเพื่อนๆคะ อย่างที่ต้อมเคยบอกนะคะเลข9กับเลข6ก็คือตัวเดียวกันนะคะ เลข9กับเลข6ก็คือตัวเดียวกันซื้อ9229ก็ต้องกัน6226ไว้ด้วยเนาะเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะก็สามารถนำเลขในตารางลาวไปจับชุดเลข2ตัวกันเองได้นะคะเพื่อนๆ จับชุดเลขที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญค่ะเราจะได้โชคดีนะคะถูกหวยทุกๆงวดนะคะเพื่อนๆถูกมากถูกน้อยก็ถือว่าโชคดีนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย